สวัสดีครับ ช่วงรถฝากขายวันนี้ภูมิใจนำเสนอ Porsche Cayenne Hybrid ที่ต้องบอกเลยว่าเด็ดมากๆนะฮะเพราะว่าคันนี้นั้นถ้าเกิดยังจำกันได้เมื่อตอนมกราต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยผมลงคลิปปั้นไป คือคันนี้เนี่ยนะครับที่ตอนนั้นเนี่ย wrap สีเขียวมา ยกเครื่องออกมาหรือเช็คทั้งคันประกอบกับวางลงไปใหม่เช็คช่วงล่างเต็มระบบแบตเตอรี่ไฮบริดนั้นเปลี่ยนมาเนี่ยปีกว่าๆตัวรถวิ่งมาเพียง 93,000 กิโลนะครับเป็นรถปี 2012 ภายในเก็บมาใหม่หมดแล้ว หน้าจอ Android ผมเปลี่ยนเองกับมือพร้อมกับกล้อง 360 พอลอกและบอกมาจัดการเก็บสีรอบคัน เรียกว่าปัจจุบันนั้นหาจุดติแทบไม่ได้ครับ ส่วนราคาต้องบอกว่าเร้าใจที่สุดเสนอขายที่ 1,490,000 บาท ต้องบอกว่าราคานี้เนี่ยไม่ซื้อไม่ได้จริงๆ เพราะว่าผมทำไปเนี่ยร่วม 400,000 บาท หักออกไปเบ็ดเสร็จอะราคารถอยู่ประมาณล้านหลักหมื่นเท่านั้นเองนะฮะ คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว ใครสนใจก็ทัก inbox Facebook Fanpage หรือว่า LINE @artart เหมือนเคยครับ ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่า detail เป็นอย่างไรบ้างนั้น คลิปเก่าคลิปก่อนที่ผมทำไปแล้วไม่ได้ดูมาเดี๋ยวผมมาไล่ให้ฟังใหม่ ผมลองขับดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าการตอบสนองทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับก้มดูด้านใต้เนี่ยเห็นน้ำมันซึมเล็กๆ แต่ดูเหมือนไม่หนัก ตัวรถนั้น wrap สติกเกอร์สีมาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเจ้าของรถสั่งว่าเดี๋ยวให้เราทำยกใหญ่จนเสร็จแล้วเนี่ยให้ลอกออกด้วย คันนี้ก็เบื้องต้นยังคงใช้บริการที่ไดมอนด์พระราม 9 นะฮะ ก็เอากลับไปเช็คทุกอย่างตามปกติของผมเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยช่างยกขึ้นมาครั้งแรกก็บอกว่าจะมีเฉพาะรั่วซึมที่อ่างเครื่องเท่านั้นเอง ทั้งนี้เนี่ยผมบอกอู่เลยว่าคันนี้เจ้าของสั่งให้สาดยกเครื่องมาตรวจเหมือนปกติของเราดีกว่า ก็ตาม step ครับรื้อเครื่องออกมาเป็นชิ้นๆล้างทำความสะอาด และคันนี้นั้นล้างเฉยๆไม่พอครับ เราต้องไปเข้าหม้อต้ม ต้มเสื้อสูบให้สะอาดหมดจด นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ไล่เช็คอุปกรณ์ต่างๆของตัวเครื่องตอนนั้นก็เลยจัดการเปลี่ยนพวกชุดโดดันโซ่แล้วก็สะพานโซ่หน้าเครื่องไปยกชุดทั้งหมด และเปลี่ยนสายพานโซ่ราวลิ้นด้านซ้ายไปด้วย
นี่โละเลยโละตัวดันหมดเลย
ใช่ นี่ยกหมดเลยแล้วก็แต่พอสายพานไล่หมด
ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็มาไล่ประกอบเครื่องเปลี่ยนประเก็นทั้งหมดทั้งตัวเครื่องเนี่ยเปลี่ยนไล่หมดเลย ตั้งแต่ประเก็นฝาวาล์วประเก็นฝาครอบวาล์วประเก็นเสื้อออยล์เครื่องยนต์ประเก็นปั๊มแรงดันสูงประเก็นรางท่อร่วมไอดีวาล์วไอระเหยหลังเครื่องท่อไอระเหยตัวน้ำมันรวมไปถึงแหวนรองหัวฉีดทั้ง6หัวแล้วก็แป้นซีลท้ายเครื่องที่หลายๆคนเนี่ยมักจะไม่เปลี่ยนแต่ตรงนั้นน้ำมันชอบซึมไปจัดการเปลี่ยนวาล์วน้ำท่อน้ำข้างเครื่องท่อแป๊บน้ำต่างๆเปลี่ยน O-ring เกือบทั้งหมดในส่วนของเกียร์ก็ reset ของเหลวใหม่ทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนประเก็นอ่างเกียร์เปลี่ยนกองเกียร์เปลี่ยนซีล torque เกียร์ O-ring ปั๊มเกียร์ ซึ่งนอกจากเปลี่ยนน้ำมัน supercharge แล้วตัวสายพาน supercharge ก็เปลี่ยนไปให้ใหม่ สายไฟไฮบริด
อันนี้พันเทปให้อันนี้บริการให้ฟรีพี่ไม่มีค่าใช้จ่าย
ก็ ไดมอนด์พันให้เหมือนเดิมเพราะว่าตอนแรกมานี่ ส้มไม่เหลือแล้ว
<laughs> ไม่เหลือแล้วพี่
ส้มเป็นเหลืองเหลืองอ่อนๆ
ไม่เป็นไฮบริดเลย
ไม่เป็นไฮบริด
ดูไม่รู้เลย
เบ็ดเสร็จรื้อเครื่องออกมาถอดเป็นชิ้นๆนำไปต้มประกอบเครื่องใหม่ไล่ร่วมซึมทั้งหมดแก้ไขจุดอ่อนจุดซีลต่างๆของตัวเครื่องเปลี่ยนวาล์วน้ำเปลี่ยนท่อน้ำเปลี่ยน O-ring ไล่ supercharge ใหม่ทั้งหมดนะฮะรวมค่าแรงเบ็ดเสร็จจบไปที่ 218,030 บาทเท่านั้นเองต้องบอกเลยครับว่ารื้อประมาณนี้นั้นไม่แพงจริงๆเพราะนี่ยังมีบูชปีกนกล่างซ้ายขวาไปด้วยอีกคู่หนึ่ง แล้วก็สำหรับใครที่เป็น Porsche Cayenne ที่เป็นไฮบริดนะครับเราสามารถไม่ใช่เราสิทางอู่นะครับสามารถตรวจสอบสุขภาพแบตเตอรี่ได้ว่าแบตเตอรี่ท่านนั้นใกล้หรือยังควรจะต้องเตรียมตัวแล้วหรือยังหรือว่าสามารถขับไปได้เดินทางไกลได้อย่างปลอดภัยนะครับก็วิธีไม่ยากครับนี่เราจะเข้าผ่านเครื่อง OBD เนาะ
ครับผม
มันจะบอกได้เลยไหมว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าจะบอกแค่ว่า status โอเคไม่โอเค
ก็มันจะมีบอกสถานะหลาย ๆ อย่างอยู่ครับผม ก็จะมีทั้งค่าโอห์มพวก isolation พวกอะไรต่างๆครับผม
ออกครบเลย
voltage รวมตัวเนี้ย
อ๋อนี่เรากดดูแบตได้
อ่า
295อันนี้คือปกติ
ครับผม
แล้วถ้าเต็มเต็มเลยเท่าไหร่อ่ะ
เต็มๆถ้ามันชาร์จเต็มๆก็300ประมาณ300หน่อยๆนะ
นิดนิดอ๋อนี่ก็เกือบเต็มเลยดิ
นิดๆ ครับผม
ไอตัวนี้ที่บอกชาร์จ 12โวลต์เข้าแบตเตอรี่เนี่ยคือ
เนี่ยใช่ไหม
14.5 นี่คือเรื่องปกติ
ครับผม
คันนี้นะฮะในส่วนของฟิล์มกรองแสงเนี่ยเริ่มเสื่อมสภาพก็จัดการลอกฟิล์มเก่าของเก่าเนี่ยประเมินว่าน่าจะประมาณ 60% ก็เลยยังเลือกใช้สีเดิมนะฮะแต่เลือกใช้เป็น 3M Ceramic Ultra Clear ที่เราใช้กันประจำในส่วนของ Entertainment นะฮะคันนี้ตัดสินใจเปลี่ยนเป็นจอ Android ครับโดยจอ Android นี้จะเป็นจอ Android ที่มี Built-in ระบบกล้อง 360 มาในตัวนะครับสามารถเพิ่มกล้องได้เลยไม่ต้องใส่กล่องพ่วงแต่อย่างใดกล้องตัวแรกอยู่ที่กันชนด้านหน้าตัวที่2อยู่ท้ายรถและอีก2ตัวนั้นอยู่ที่กระจกมองข้างซ้ายขวาส่วนจอนั้นคมชัดสวยงามให้สีสันที่ดีมุมมองกว้างจะมองเอียงมองตรงมองด้านข้างหรือนั่งจากเบาะหลังมองเข้ามาก็สวยงามสีสันสดใสเวลาขับนั้นตัวจอเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเดิมของจอเดิมโรงงานดังนั้นไม่ได้ขัดตาแล้วก็ไม่ได้รบกวนการขับขี่แต่อย่างใดเบ็ดเสร็จคันนี้นะครับจบไปที่ 63,200 บาทเบาๆส่วน Cayenne คันนี้ครับเราก็มาทำต่อที่ Stop Shop
จากที่เช็คนะครับก็นอกจากเรื่องเบรกที่ถอดไป ทำความสะอาด แล้วก็ในเรื่องของทำสีใหม่ มันก็จะมีพวกช่วงล่างที่เจอเนี่ยหลักๆ ก็จะมีพวก ยางประกบกันโคลงทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วก็จะมีในส่วนของลูกหมากกันโคลงน่าจะอยู่ด้านหน้าตัวนี้
ตัวนี้
ครับผมแล้วก็มียางประกบกันโคลงหน้า
ต้องบอกตรงหน้าที่มันแตก
ทีนี้ตอนแรกก็ แตกหมดแล้ว
นั่นแหละครับก็จัดการ service caliper ทั้ง 4 ล้อทำสีใหม่เป็นสีเขียวไฮบริดสวยงาม จากนั้นก็เก็บลูกหมากกันโคลงหน้ายางประกับกันโคลงหน้ายางประกับกันโคลงหลัง รวมค่าแรงแล้วเนี่ยจบไปที่ 23,850 บาท เท่านั้นเอง ไปต่อกันที่การเช็คแอร์ครับแอร์เนี่ยน้ำมันคอมไฮบริดโอ้ใสมาก
ระบบส่วนมากจะใสแล้วทนด้วยนะคอมทนด้วยคอมทนด้วยครับผม
ออกคอมทนด้วย เป็ดเสร็จคันนี้นั้นทำแอร์ไปไม่ได้เยอะครับ เปลี่ยน dryer เปลี่ยน O-ring ไล่น้ำยาหล่อเย็นใหม่ทั้งหมดนะฮะทำการล้างระบบตัวหม้อน้ำเนี่ยทั้งตัวส่วนของที่เลี้ยงหม้อน้ำเครื่องยนต์กับตัวของน้ำหม้อน้ำน่ะที่เลี้ยงระบบแบตไฮบริดจากนั้นก็เปลี่ยนน้ำมันคอมแว็กน้ำยา R134A ไปใหม่รวมค่าบริการนั้นจบไปที่ 6,385 บาท เท่านั้นเอง ยางขอบไฟหน้าก็จัดการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยทั้งสองข้างซ้ายขวาตอนนี้ใหม่เอี่ยม ในส่วนของภายในนะครับเดิมค่อนข้างสวยงามไม่มีสกปรกบ้างแต่ว่าตัวเบาะคนขับนั้นจะมีรอยถูนะฮะตรงจุดที่เราขึ้นโรงรถนั่นแหละครับส่วนเบาะคนนั่งด้านหน้านั้นจะมีรอยขีดอยู่ 2-3 รอยใช้บริการ Leather Recovery พระราม 3 ซอย 12 ครับจัดการเก็บรอยพ่นสีเบาะคู่หน้าไปด้วยสี Water Base ทำออกมาแล้วนั้นสวยงามฮะจบไปที่ 4,000 บาท หลังจากนั้นก็จัดการซักพรมทั้งคันอบร้อนฟอกเบาะฟอกแผงประตูทุกตำแหน่งคืนสีครีมให้ออกมาสดใสเหมือนเดิมจากนั้นก็ลอกแรปฮะคลิปนั้นเราเล่ากันจบที่ลอกแรปออกมาแล้วก็สรุปยอดให้เพื่อนๆได้ฟังโดยในคลิปนั้นยอดสรุปซ่อมบำรุงเก็บงานช่วงล่าง service เบรกทำสีล้อใหม่ service แอร์เปลี่ยนฟิล์มใส่ entertainment ใส่ 9360 นะฮะเปลี่ยนยางขอบไฟหน้าทำสีเก็บภายในแล้วก็ทำการ detailing นั้นจบไปที่ 321,537 บาทอันนี้ยังไม่รวมพรมกระดุมโลโก้รอบคันต่างๆที่ผมเบิกมาเปลี่ยนให้ใหม่แต่เราจะต้องใส่เข้าไปหลังจากทำสีแล้วผมส่งคืนให้เจ้าของใช้ตอนช่วงปีใหม่หลังจากเปิดปีใหม่กลับมานั้นผมเอากลับมาทำสีรอบล่างทั้งหมดรอบล่างคือทำสีทุกชิ้นยกเว้นหลังคาเกลี่ยไล่สีขาวที่ลอกเล็บออกมาแล้วนั้นมันมีสีหลุดสีกระเทาะและเกลือลอกติดแล็บออกมานั่นนะฮะเก็บไล่ใหม่ทั้งคันท่านเจ้าของรถจ่ายไปที่ 55,000 บาท เปลี่ยนโลโก้รอบคันใหม่ขอบเขียวให้เข้ากับคาลิปเปอร์ที่ทำมาใหม่เปลี่ยนแบตเตอรี่ 12 โวลต์ไล่ล้างน้ำเก็บกล่อง ECU เบ็ดเสร็จนั้นจ่ายเพิ่มไปอีก 73,500 บาท รถเสร็จออกมาจากอู่สีประมาณกลางเดือนกุมภาที่ผ่านมานี้เอง แล้วก็จังหวะที่ออกจากอู่สีมานั้นเนี่ยมีไฟหม้อน้ำโชว์ เพราะว่าการประกอบเครื่องใหม่ประกอบกับวาล์วลงไปใหม่ บางครั้งน้ำยังวิ่งไม่เสร็จ หรือว่าบางจุดที่มันอาจจะยังไม่เสีย มันอาจจะเสียพอดีก็ได้ ก็เอากลับไปเช็คที่อู่ Diamond Auto Service ตรงพระราม 9 เช็คแล้วเนี่ยพบว่ามีท่อน้ำหลังเครื่องรั่วเพิ่มเติม 1 ชิ้นนะฮะก็จัดการแก้ไขไปอีก10,000 กว่าบาท ทำให้เบ็ดเสร็จคันนี้นั้นท่านเจ้าของเนี่ยปั้นไปได้ขับจริงๆเนี่ยประมาณต้นเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยพร้อมกับจ่ายค่าซ่อมสดๆ 400,000 กับอีกนิดหน่อย จากวันนั้นจนมาที่รถเอามาถึงผมเพื่อจะถ่ายคลิปขายนั้น แกวิ่งไปได้ประมาณ 1 เดือนเอง ทุกอย่างที่ทำไปนั้นยังมีประกันจากอู่ทุกชิ้นเป็นเวลา 1 ปี รถตอนนี้ใสๆสะอาดสะอาดแน่นๆ พร้อมให้ใช้งาน เป็นไงบ้างครับ ผมป้ายยาคุณสำเร็จหรือเปล่ากับ Porsche Cayenne รถสวยพร้อมใช้ราคาเปิดที่ 1,490,000 บาท ถูกจนไม่รู้จะถูกยังไงนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ใครกำลังหา Porsche Cayenne อยู่นั้น คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ไม่ซื้อจะต้องเสียดายแน่นอน อย่างที่บอกครับ รถดัด 1,490,000 บาท เจ้าของทำไป 400,000 นิดหน่อยอ้าวตีกลมๆ 400,000 ถ้วนทำให้ราคาจริงๆของเจ้า Porsche Cayenne คันนี้นั้นอยู่ที่ 1 ล้านกับอีก 90,000 บาทเท่านั้นเอง เพื่อนๆจะไปหารถมือสองในตลาดราคาล้านหนึ่งแบบไม่รู้สภาพเอามาปั้นอีกเท่าไหร่ไม่รู้ ใช้เวลาปั้นอีกกี่เดือนไม่รู้ ในขณะที่คันนี้สภาพชัดเจน ตัวถังชัดเจน แถมซ่อมมาให้เสร็จแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาลุ้น ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งปั้นเอง ส่วนนี้ก็บอแต่เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาขายหรือเราจะอะไรมาปั้นให้ดูนั้นก็ฝากติดตามกันไว้ครับ วันนี้ผมพี่อาร์ตขอตัวลาไปก่อน ไปละ สวัสดี บาย